ครับ นี่หลานของมันครับ นี่ครับ ตัวเท่ากับคนเลยครับนี่ ชื่อของเขาคืออะลาไพมานะครับ ตัวนี้ยื้อกันนานนะครับ อุ้ยเจ็ดสิบสี่กิโล เพื่อนๆตัวใหญ่อยู่นะครับนี่ โอ้โห อันนี้ขนาดลูกนะครับนี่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 รุ่นกลางนะครับ นี่รุ่น trophy นะครับ คือรุ่นกลางนะครับ ยังไม่ถึงรุ่นใหญ่ของเขานะครับ ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Fishing Planet กันทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาลุยบ่อเปรูนะครับ Maku-Maku Lake นะครับ บ่อเลเวลห้าสิบแปดนะครับ นี่เราจะมาล่าภารกิจ ล่า monster เหมือนเดิมนะครับ นี่คือพยาลานะครับ และนี่ก็จะเป็นเวียร่านะครับ นี่ครับคือเราต้องมา หาปลาเจ้าเบียร่านี้สิบตัวนะครับ ไซส์ trophy กับ unique นะครับ ไซส์กลางกับไซส์เล็กนะครับ นี่ครับเราก็เหมือนเดิมนะครับ รับภารกิจที่ mission แล้วก็ลงมาที่ บ่อ Maku-Maku นี่ครับ Fish to Hook นะครับ นี่ครับ กดรับภารกิจเลยครับ ไอตัวเบล่าก็เอาสิบตัวนะครับ ไซส์กลางกับไซส์เล็กนะครับไอตัวพยาลาก็เอาห้าตัวนะครับ เอาไซส์เล็กอย่างเดียวครับ ไอไซส์เล็กนี่แหละครับหายากครับ ส่วนใหญ่จะได้แต่ไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู นี่นะครับเหยื่อที่ผมไปเอานะครับ ผมจะใช้เบ็ดเบอร์สี่นะครับ นี่คือตัวเหยื่อของผมนะครับ เอาเหยื่อ อาราคู มินโนมินโนมานะครับ นี่ครับกับ ไซโนสนะครับ นี่ เอาไปเอามาสองอย่างนะครับ มา เราก็จะมาตกอยู่ประมาณนี้นะครับ ตกอยู่ด้านข้างนี้นะครับ นี่ครับตกใกล้ๆนะครับ มา นี่ครับเห็นไหมครับ เจ้าเบียร่านะครับไซส์กลางครับได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ได้เฉยเลย นี่ปลาอะไรเนี่ย มีปลาใหญ่ด้วยแล้วครับนี่ ดู มีการ สู้ กันอยู่พอประมาณนะครับ นี่ครับ ค่อยๆหมุนครับ ลองดูมันจะใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ ปลาบ่อนี้ครับ แต่ว่า monster ตัวใหญ่นะครับ สูงสุดของเขาก็หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลยนะ monster ตัวนี้ครับ อันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ ดูครับ ยังไม่ยอมเข้าอีกนะครับ ยกสักหน่อย เพื่อจะได้เข้าง่ายๆนะครับ ยังไม่ยอมเข้าอีก มาแล้วมาแล้ว เหมือนจะตัวใหญ่นะ อืมอืมเฮ้ยนี่มัน monster นี่หว่าเฮ้ยนี่มันลูกมันครับ นี่หลานของมันครับ นี่ครับ หลานหลานหลาน นี่เป็น monster นะครับ ชื่ออาราไพมานะครับ นี่หลานมันนี่ครับมีนะครับโอ้ย เดี๋ยวนะครับวันนี้ เราจะลืมภารกิจเลยครับ เดี๋ยวยังไม่เอาภารกิจนะครับโอ้โห ภารกิจไม่เข้าเลยครับ ช่วงนี้เข้าแต่หลานของเขานะครับอาราไพมานะครับ ก็พอดีแล้วได้เอาคลิปนี้ครับ คลิปนี้ลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับโอ้โห ช่วงนี้ล่า monster ยากเหลือเกินนะครับ นี่ มาดูครับ อืมอืม มีหลานซะด้วย หน้ามาตกอยู่นะครับ อันนี้ ห้าสิบหกกิโล แต่ได้ เอ็กซ์ พี น้อยนะครับ โอ้โห ตัวเท่ากับคนเลยครับนี่ ชื่อของเขาคืออะลาไพมานะครับ ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ มันเลยครับทีนี้ ตกไปตกมาผมลืมเลยครับ ได้แต่ปลา อาราไพมาอย่างเดียวเลยครับ มาเยี่ยม งั้นคลิปนี้ก็ เอาอาราไพมานี่แหละครับลงให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ได้รุ่นพ่อหรือรุ่นปู่ของเขาค่อย เอาลงอีกทีนะวันนี้ก็ขอ เอาคลิปนี้ลงนะครับ คลิปอาราไพมานะครับตัว ไซส์เล็กนะครับอันนี้ยังไซส์เล็กอยู่นะครับ นี่ มา ก็ถือว่าพอได้ลุ้นอยู่นะ มีความสนุกอยู่บ้างครับ มีปลาใหญ่ให้เราตกอยู่นะครับ นี่ครับ อืม ดูหน้าตาของเขา ผมว่า ปลาช่อนหรือเปล่า เหมือนปลาช่อนนะครับ โอ้นะครับ ตัวนี้ยื้อกันนานนะครับ อุ้ยเจ็ดสิบสี่กิโล เพื่อนๆตัวใหญ่อยู่นะนี่ โอ้โห อันนี้ขนาดลูกนะครับนี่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 รุ่นกลางนะครับ นี่รุ่นโทฟี่นะครับ คือรุ่นกลางนะครับ ยังไม่ถึงรุ่นใหญ่ของเขานะครับ โอ้โห น่ามาตกอยู่นะครับเพื่อนๆ ดูครับ ตัวนี้ ตกไปตกมาจะเต็มห้าร้อยกิโลแล้ว ภารกิจเรายังไม่ได้เลยครับ ได้ตัวเดียวนะ กำลังสนุกเลยครับได้ปลาใหญ่อยู่บ่อนี้นะครับ นี่ครับ ดู รุ่นนี้รุ่นไซส์เล็กนะครับ มา น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็เต็มนะครับนี่ ดูนะครับ มามันจะใหญ่ขนาดไหนครับตัวสุดท้ายเนี่ย แต่ผมว่ามียี่สิบกิโลอยู่แล้วครับ ไม่เห็นตัวสิบโลแล้วมียี่สิบโลอัพอย่างเดียวนั้น ยี่สิบแปดกิโลครับ ยังไหวยังไหวนะครับ นี่ครับ โอ้โห ก็ใส่กำลังดีนะครับ นี่นะครับทุกคนเต็มแล้วห้าสิบกิโลครับ นี่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับบ่อนี้นะครับนี่คือไม้ที่ผมตกนะครับ ก็จะข้ามวันเพื่อลุย ภารกิจของผมต่อนะครับ ก็ลาทุกคนนะครับ ด้วยคำว่าขอบพระคุณครับ